ยางก็คือบ่เป็นราคาแท้เฮ็ดจั่งใดวะ ไปขายยามใด เดี๋ยวนี้ฝนก็แห้งตก โอ้ยเงืดหลายเฮ็ดจั่งใดเนาะ ฝนตกจั่งซี้ขายก็ได้เงินหน่อยเฮ็ดจั่งใดกูสิมีเงิน คันขายไปเขาก็เอาหมดแหม ใช้สมองจั่งใดวะ เงืดหลาย ใช้วิธีนี่นะคันซั้นก็บ่มีเงินใช้เดะเจ้าของ แนวไปขายมาแล้วเขาก็เอาหมดอีหยังก็ได้บ่ยังจักบาทจักสลึงแต่เก่ามันก็พอมีอยู่ พอให้ได้ใช้อยู่เศษเหลือห่วยว่าแล้วก็มันก็นะ นับมันก็นะมันได้เงินหลายปานใดวะ โอ้ เออ อ้าว มีพันสองร้อยอยู่ นั่นดิ เราบ่มีเศษให้กูใช้เลยตัวนี่แหม่มันเป็นจั่งใดวะ กูเงืดหลายเฮ็ดจั่งใดวะจั่งสิได้ใช้ นี่ปะใบนี่มันก็เอาหมดโอ้ คิดออกแล้วคิดออกแล้ว นี่ เงินสองร้อยนี่ มันก็เศษตัวนี่แหม่ บ่บ่บ่เอาออกเอาออก ยากอีหยัง คนเฮาใช้สมองตัว หัวแหลมๆได้ไหม ไปหัวตู้กว่าเขาบ่ได้ดอก เบิ่งกันนะบินนี่เอาทีม นี่ ทั้งเทิงนี่ อื้อ ห่วยแม่นบ่ล่ะ เสือกไปเห็นบินนั่นอีกซะ เขียนเอาไม่ก็ได้ตัวมันมาสิยาก นี่ อืม ยาง สามสิบบาทก็ให้มันเหลือ ให้มันเหลือแค่ เออนี่ได้พัน สองร้อยบาทก็ให้มันเหลือพันบาทเฮ็ดเป็นอยู่นี่ นี่ เขียนวันที่เท่านั้นวันที่เท่านี้ก็ไปได้ตัว เอา เออ ภาษา เอาขึ้นต้มเมียมันละง่ายแท้ ไผสิฮู้จักนำ เจ้าของเฮ็ดเอาเนาะ อืม แล้วก็ สิขึ้นไปบอกกับร้านยางไทร้านยางไว้ได้หามันไปถาม โอ้ย เฮ็ดจั่งใดวะ โอ้ย เศร้าเมื่อยใส่ความคิดก่อนนะมันสิเป็นจั่งใดวะ สิไปเสื่องเงินไว้ไสวะ มันจังสิบ่เห็น คิดก่อนไหม เสื่องไว้เกิบ มันก็หาเห็น เสื่องไว้ของมันก็หาเห็น ห่วยกูสิไปเสื่องไว้ไส เนาะ ต้องมีหม่องเสื่องอยู่ล่ะแหม ว่าพื้นเมียกูนี่มันคือคักแท้ว่าพื้นหาเงินนี่คือหาเก่งเถอะวะ เอาเสื่องไว้ไสมันก็พอ ฮะจำเป็นต้องเสื่อง ไปหาหม่องเสื่องก็ดอกเว้ย พูดละ มันอยู่บ่ล่ะ โอ้ยบ่มีผู้อยู่ดอกเว้ย ได้การมันบ่มามื้อนี้ บ่มาดอกไปก่อนนะ ต้องหาหม่องเสื่องให้ได้กูนี่ ถ้าท่านกูบ่ได้ใส่คักคัก โอ้ย เบิ่งบินใหม่ก่อนนะ เว้ย บ่ดีใจ มึงกันนะ มันเขียนถูกอยู่บ่นี่โอ้ยเออเอาถูกอยู่ดอกเว้ย คันเบิ่งบ่ถูกแล้วเป็นเรื่องเป็นราวเด้ โอ้ยเนาะยากเว้ยเบิ่งกันนะ เออ เงินพันนี่ต้องเอาไว้ เอาแนบแค่นี้ไว้ เดี๋ยวมันเสีย เงินสองร้อยอันนี้ เอาไว้นี่ โอ้ยอีหล่าเอ้ยมึงกะเสื่องมึงกะเสื่องให้ดีแน่พ่อใหญ่แสงเสื่องไว้นี่คันบ่เสื่องคันเขาเห็นล่ะกูก็สิบ่มีใช้ บัดนี้ให้ให้เขาเห็นเด้อ โอ้ยเสื่องไว้ไสวะ เกิบบุตรมันก็ยังเห็น เอาไว้ใส่ของมันก็ยังเห็นเอาไว้ใต้บันไดมันก็ยังเห็น ไว้เทิงๆเนี่ยเว้ยบาทนี่เบิ่งกันนะ ไว้เทิงต้นเสานี่ล่ะเว้ยมึง ก็เห็นบาทนี่ก็โพดไปแล้วเตี้ยปานน่ะมันบ่ขึ้นซ่องหาดอกอันสูงปานนี่ แม่มึงเอ้ยคันเห็นบาทนี่ก็โพดไปเฮ้ยเอ้า โอ้ย ยายจุ๋มเอ้ยแต่มึงเห็นบาทนี่ก็โพดแล้ว กูก็บ่ได้ใส่อีกจักเทื่อล่ะบาทนี่ โลด บ่เห็นปานนี่เหลียวไปก็บ่เห็นเนาะเอ้า โอ้ย จังไดน้อบาดนี้ มันถามสิตอบมันว่าจังไดวะ ตอบว่าได้ซ้ำนี่ล่ะ อืม ต้องไปบอกกรรมการเดี๋ยว มื้อแลง มื้อแลงจะไปบอกคันบ่บอกมื้อนี้นี่ บ่ได้ เกิดหามันไปเห็นเงินว่าได้หน่อยคืออย่างแต่ว่ามันก็บ่เห็นอย่างนำดอก มันบ่ออกมาเบิ่งจักเทื่อเนาะ เออคันมันเห็นมันก็น่าเงินนี่ สิได้เงินพันเดียวยางหลายๆบัดสิว่าอีกเอ้า ยางมันบ่เป็นราคาว่าจังซี่ล่ะเว้ย ก็ยางมันบ่เป็นราคาเนาะ เห็นบ่ซั่นน่ะแต่เก่ามันก็ขึ้นสามสิบ สามสิบกว่าพุ่นเดี๋ยวนี้มันก็หากันลงมาสามสิบใส่สักพันหนึ่งก็ดีแล้วภาษายางดำหน่อยๆนี่ อืม อ่า มันสิว่าจังไดก็ให้มันว่าเบิ่งดูบาดนี่ กูก็ต้องได้เงินใช้แล้ว เออเอา เฮ้ย อีหล่าเอ้ย เอ๊ะได้ซ้ำนี่ก็เอามันซ้ำนี่ เฮ้ย มีแห้งใจแล้วเว้ยบาดนี่
โอ้ย เดี๋ยวมันถือคักปามก็ได้ ราคาตกน้ำก็ท่วม บ่ได้อิหยัง เงินดงเงินดาวก็ เข้าบัญชีแวบเดียวมันก็ไปแวบหนึ่ง จะเป็นคักเมียนี่ก็ได้ บ่จงบ่เหลือไว้ผัวจักหน่อย ได้หลายไปได้วันเขาเขียนบิลก็ลืมเบิ่งซะ มันจะเหลือเจียดไว้บ่เนาะบัดนี้เนาะ งวดนี้ก็ลืมเบิ่งนำเขากัน โอเค เอา ขี้ไล่คักแต่นะงวดนี้ไหมแต่มันลงคักเนาะพันสองตัวนี้ ขี้ได้หน่อยเนาะมันสิเจียดก็ได้ ก็สิเอาหลายก็บ่ได้ เป็นเรื่องอีก สองร้อยนี่ก็สิเจียงจังใดก็สิจังใดเนาะ บินก็โอ้ย เขียนเองก็ได้เว้ย อืมสิยาก จัดการเขียนเองเลยครับบ่ทันกูดอก นี่เลย ไอ้ท่านกูเมียนสองร้อยนี่ต้องเป็นของกู หนึ่งพันบาทถ้วน เป็นยากอีหยังวะ <laughs> อันนี้ก็ บกเข้านี่เลย นะดิ อันนี้ก็ แมงไส้ <laughs> ว่าท่านกูดอก เสียงไปเอ้ยสองร้อยที่ไปเสียงไปใส่บัด เสียงไปใส่มันก็เห็นเบิด เสียงไปถึงคือมันยังไปพ่ออยู่นั่นไปปีนหาที่แตกยังมันก็แก่สั่งเบิดตัดหูดังมันเนี่ย ว่ามันเสียงไปเกือบบูด ที่ปีศาจก็บ่เคยใส่เกือบบูดไปตัดอย่างจ้าเทีย งูเผาสั่งบ่ตอดตาเนี่ย เว้ย ปกติมันสิบ่เคยใส่หมวก คือนี่จักเทีย มันลั่นเป็นลังแช่ มันสิบ่จับจับแลนบางขี้เดียด เชียงไปหาอยู่เว้ย อืม ย่านที่ลังแช่กับกูว่าตี จ้างมันก็บ่ฮู้แล้วว่ากูเสียงไว้นี่ ฮะเด้ <laughs> โอ้ อัจฉริยะ หนึ่งพันเป็นของมึง แต่สองร้อยนั่น กูเสี่ยงแล้ว
มื้อนี้ได้การอยู่หรอกเว้ย กูนัดกับบักเอ็นไว้เพื่อแห้งล่ะ มาเอาเงินก่อน เดี๋ยวมันสิบ่อันนั้น เอา เมียมึง กูก็เอาเงินไว้นี่ ไปใส่ หัว เอา เอาเสื่องไว้นี่มันก็เห็นหวะเดี๋ยวนี้ โอ้ยเนาะ หรือกูสิเอาเสื่องไว้ใส่มันจังสิบ่เห็นว่ามันมีตาทิพย์เดี๋ยวนี้ ตกลงนี่บ่ เอา โมมี่แปดมิลลินอยู่ ว้าย กูคือบ่อุกแท้วะ เสื่องไว้สองร้อยก็บ่เห็น เฮ้ยกูสิเอาเงินใส่ละมาใส่ตะบัดนี้ กูแห้งนัดกับบักเอ็นไว้มันเป็นจังไดวะ โอ้ย มันสิว่าเฒ่าจังไดจัง นัดบ่เป็นนัดเนาะบาดนี้ เอาเงินไว้แล้วก็บ่มีโอ้ย มันเฮ็ดจังไดมันยังหาพอเอาไว้เทิงหัวเสาพี่แม่ แสดงว่ามันตรวจเบิ่งเบิดนี่เนาะ โอ้ยเงึดหลาย โอ้ย กูสิเว้าจังใดล่ะกับบักเอ็นเนาะบาดนี้กูแฮงนัดไว้แล้ว ว่าสิไปร้านอาหารแหน่พอได้ตื่มกันซะเนาะ โอ้ย งึดดิ ต้องไปหาบักเอ็นซะก่อน
<laughs> ข้าขึ้นลืมแล้วเว้ย เดี๋ยวละ เอา เอา เว้ย อย่าว่าเถอะเว้ย ไม่แก่ เฮ้ยก็ไม่เห็นมาบาดนี้เนาะ เอา บ้า แม่มึงนี่ มึงจะบอกเลยว่ามาพ่ออยู่นี่อีกอะ ว้ายฟันสไลด์แล้วกู อืมปวดซะ มันมีกุมารทองบอกมันบ่ กระดอกกระเดียไปเลยเฮ้ยน้ำใดก็พ่อไปเถอะเลยฮะ ว้าย เซ็งแต่นอกแบบนี้เนาะ เสียความตั้งใจเบิด นั่นมาเนาะ ในแสงนี่ก็ได้ โอ้ย จะได้คือต่อน้ำมันยังแสงตอนแล้วแนวนี้ จักเฮียไปใส่ ย่านมันเป็นแบวตอนใดวะ จะเหมือนอัจฉริยะคัก ยอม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  ยังไงเนาะพ่อใหญ่แสงที่บ่หยันแต่บ่น้อเงินบ่มีนี่ก็ได้ แต่ก็อาศัยเพิ่นละวะ ก็ใกล้แน่อยู่ดอก โอ้ย นายเด้ เป็นแนวนี้เนาะว่าสิบ่กิ่งบ่แม่นก็บ่ได้ตัวนี้ เสียงเป็นเลือดแดงก็ยังพออยู่ เลี้ยงกุมารใบบ่เมียนี่
เออ เอง
เอาโอ้ยเนาะนั่งถ่าตะโดนล่ะ
เฮ้ยนั่งอยู่นี่บ่เดี๋ยวนี้
โอ้ ถ่าเจ้าอยู่นี่ล่ะ
โอ้ยก็มาตัว ย่านเสียคำเว้าแหม
เป็นไง เดี๋ยวเฮาเมื่อใดเอิ้นไปตอนไหนเฮา
ไม่ไปตอนใดจังใดนี่
ฮะ
กูแฮงขึ้นยากอยู่แหม
คืออย่างอย่างอีกเฮ้ย
เฮ้ยจักสิขึ้นยากหยังล่ะ
ร้านเขาก็เปิดแต่แหละแรงคาราโอเกะ
มันเปิดอยู่ ขึ้นยากเรื่องสิไปนี่นะ
เอาก็ขี่รถไปน้ำข่อย
ไปอยู่หั่นแล้วแต่ว่าสิเอาเงินใส่ไป
เอา เงินเจ้าสิ
เอา เงินเฮาจังไดเฮาเอาเสื่องไว้ อยู่เทิงหัวเสาคักๆเขาก็ยังหาเห็นไหม
โอ้ยว่าตัวเอ้ย
เฮ้ย ว่าจังไดเดี๋ยวนี้หามาบ่แห้งแล้วแห้งย่านผิดนัดนี่จังว่าฟ้าวมามาเว้าให้ฟังนี่
อยู่ที่ใดบ้านี่
ไม่เฮ็ดจังไดซั่นน่ะ ก็เอาเงินนำตัวตัวเฮ็ดจังไดซั่นน่ะ
มันสายไปแล้ว
ไม่สายไปจังไดเดี๋ยวนี้
บ่เห็น
เอ้า บ่ได้เสื่องไว้วะคือเว้ากันไว้พอแห้งแล้ว
โอ้ยเสียงได้หมวกกันน็อก
เออ
เสียปีที่ศาสตร์มันก็ยันมันบ่กล้าบายจักเทียมันติดยันติดรังแช่น้ำข่อยซะเด้นี่เพราะว่ามันปลอดภัยที่สุดแล้ว
โอ้ เออ บ่เห็น
อันตรธาน
โอ้ย
ยังแม่นมันเลี้ยงกุมารใบบ่ข่อยว่าจังซี่
โอ้
โคตรโคตร
เนาะ มันเป็นหยังวะ เนี่ยเฮาก็คือกันแหมมันเป็นหยังอันอันอันที่หาเงินนี่มันคือหาเก่งเด้อ มันให้ไปหาเฮ็ดเวียกนะมันคือขี้คร้านตายมันแท้ เออ คิดออกแล้วคิดออกแล้ว เออ เงินเดือนตัวหั่นเด้เออคือว่าเงินออกมื้อนี้เนาะ
โอ้ โอ้ยบ่ต้องห่วงอันนั้นน่ะ
เออมันเป็นจังได
เงินเดือนนั้นเขาปุ๊บออกปั๊บปลด
เออ
แป๊บ ติดต่อน้ำก็บ่ได้
โอ้ย เข้าปุ๊บออกปั๊บ
เออเว้ย
โอ้ย
ก็ยังว่าอยู่นี่แหละเป็นหยังแต่ธนาคารเขาเจ้าจังว่ามันตั้งชื่อบัญชีบัญชีเงินฝากว่าซั่น
อืมแล้วเป็นจังไดบัดนี้
คือบ่ตั้งว่าบัญชีเงินผ่าน
เฮ้อ คือจังว่าจังซั่น
โอ้ยมันไปเร็วแล้ว
เออ
มันไปอยู่ข้างกันเพราะกัน มีหน้าที่เนาะ
โอ้
เขาปุ๊บเขามากดออกปั๊บรถเนี่ย
ก็เลยสิบ่ได้เด้เดี๋ยวนี้
แล้ว อุ้ย ว่าพื้นเมียนี่
เอา แม่หนัง
ดังดีให้ก็ตัวขั้วหนูแต่เด้
ฮึ ดังดีห้อยก็ตัวโคหนู
เออ
โอ้ย
เสียงไปใส่มันกับลมดมพ่อ
เออแม่นอยู่ดอกคันว่าซั่น ไปไสมันก็เห็นแม่แม่นบ่
แม่น
โอ้ยอัน
คอยว่า อาทิตย์หน้า พากัน พาซุ่มคุณคุณเมียนี่ขึ้นภูไปหาครัวต่อเป็นตำหมานอยู่
เนาะ โอ้คันไปหาครัวนี่คือสิหมานคัก
ว้ายได้ขายไปแล้วหนูอ่ะ
โอ้ยคันแม่นมันไปเด้เนาะ
มันอยู่แต่เฮียนมันหาแต่ครัวเงินอยู่นี่หั่น ป้าเมียนขึ้นภูพุ่น
เออ
หาครัวหนูครัวแง่พุ่นเขาว่าสิมานอยู่
มองมันสิได้กิน
แม่น
หาครัวแต่น้ำเฮือน โอ้ย
เดี๋ยวคิดว่าดังดีบ่ดี
อืม
เสียงไปเกือบบก
อืม
มันก็พอ
เออ
เสียงยังหมวกกันน็อกมันก็ยังเห็นจังเด้
เออ แม่นอยู่ดอก เฮานี่ก็คือกัน เออเสื่องไว้ในเกือบบูดมันก็ยังเห็น
อืม
เสื่องไว้ในของมันก็หาเห็นเสื่องไว้ใต้หมอนนี่แห้งอันนั้นแห้งคักแห้งเห็นไว้ มือวานนี่ เสื่องไว้หัวเสาแม่
โอ้ย
บ่น่าสิเห็นสูงก็สูงแล้วบางคนเตี้ยเพราะปานนี้หยังยังไปเห็นอยู่
บ่แม่นหนูอัน กัดไปเฮ็ดห้างตัว
บ่ บ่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 หนูจังได๋สิไปกัดเน็บเขาคักกระดอกกระเดี้ย
บางทรงนั่น โอ้
โอ้ งึดหลาย
ก็บ่มีน้ำใจเนาะเมียเนาะ
อืมบ่มีน้ำใจ แทนที่สิ ขาย มาได้แล้วเอาเจ้าเอาไปเด้อทองนี่ขอให้เจ้าใส่
อืม เออ
เออเจ้าอยากมักที่สอบหม่องไหนเจ้าก็ไปโลดเครื่องนี่ว่าจังซี่ใครละบ่เนาะ
แม่น มันจังสิบ่ได้อักได้เสียงกันให้มันเป็นผิดใจกันเนาะให้มาโลดนะบ่เที่ยหน้าจังบ่ได้เสียงกันสิเด้เนาะอันนี้มันบ่เคยให้นะต้องได้เสียงอีกนะ
อืม เนี่ยเออ เออ แนว อีหยังคันมองเฮาฮักเฮาสอบ บ่เอาให้เฮาจักเทื่อบ่เอาให้เฮาไปจักเทื่อ บัดยามตายแล้วว่าซั่นเห็นบ่ ไทบ้านตาย เฒ่าเอ้ยมาเอาเด้อนี่มากินเด้อเนี่ยเจ้ามักน่าจะสอบตับไก่ก็เอาให้ บัด ยาม อัน เป็นชีวิตอยู่จังซี่เป็นหยังบ่เอาให้นี่ทิ่มโปะให้โลดเป็นหยังเอ้าเงินนี่ สามพันเจ้าอยากมักสอบหยังไปทำไมคือบ่ว่าจังซั่น
อืม กินหยัง แม่นอีหลีเนาะ
เฮ้ย
ตายแล้วจังหาพระเขามาบ้างไว้
เออตายแล้วจังหาพระเขามาว่างไว้มีแต่ตับมีแต่หยังเฮ็ดได้สิกินได้
แต่ว่าว่าไงแสง
อืม
ออกไปเฮ็ดงานนี่เจอแต่เรื่องหนักๆเจอแต่เรื่องลำบาก
เออ เอ็นเอ้ยฟังเด้อ อืมไปเฮ็ดงานไส มันก็มีแต่เรื่องหนักๆเรื่องลำบากคือเก่าหั่นล่ะ เพียงแต่ว่า มันลำบากมื้อนี้มื้อใหม่มันก็ลำบากคือเก่าหั่นล่ะ
เฮ้ย เมื่อไม่ก็ลำบากคือเก่า
เออ เพียงแต่ว่า มันเป็นมือใหม่ซื่อๆ
เฮ้ย มันมีมือสบายเลยตัวนี้
ห้วย มันบ่มีมือสำบายได้คู่มือนี่
เว้ยของเจ้ายังบ่สู่ของข่อย
อืม จังได๋วางซั่น
ข่อยว่ามันไปเรียนหนังสืออยู่กับบริษัทนักสืบโคนันพุ่นน่ะ
เออ
เสียงใบใส แก่ใดตอกลืบใด มันพ่อเบิดให้เงินติด จี พี เอส ไว้ในเงินนั่น
มันเรียนมาแต่ไสหือซุ่มนี่ซุ่มอันหาเงินนี่
ก็จังว่าอยู่นี่จังว่าเงืดอยู่นี่มันคือกระดอกกระเดี่ย
เอาจังซี่ซะเป็นหยัง ห่วย มันเอาไว้ใส่เฮาก็ไปเอาตัวหาเอาคือเขาแหล้วเนาะ
ย้อนแผนบ่นี่ว่าสิเว้าอยู่นี่สิซ่อนแผน
ไหว ซ่อนแผนตัวกระสันเฮาบ่มีเงินใส่เด้
ต้องย้อนห้อยมัน
เออ หนามยอกต้องเอาหนามบ่ง
เฮ้อบ่แม่นแกงเท้าไปหาเสี้ยนตัวเนาะ
เอ้ย
บ่เป็นหยังดอกเนาะ
เฮ้ย อย่าว่าเถอะ ขันแกล้งตีนไปหาเสียนนี่มันกะห่วย
น้ำยอกเอาน้ำบ่ง
อืม
ถ้าเดินลงทงนี่ มันสิพอหยังวะ หากุดอีปูคือว่าล่ะเจ้ามาเลยเจ้านัดมือเขาสิเฮ็ดจังไดแน่รายละเอียดน่ะ
ห่วยยากหยัง ซ่อมมันตัว
ซ้อม
เออ มันก็ยังซ่อมเฮาเนาะเฮาเอาไว้ใส่มันก็ยังเห็นไหม
แม่นเลยเนาะ
อืม เฮาเอาให้มันแล้วก็เอามันสิเอาไว้ใส่
ให้ให้เบิดซะก่อนวันเถอะเอาให้มันเบิดเลยที่ได้มาน่ะ
เออ เอาให้มันหมดเลยเบิ่งไว้โลด แนวมูนี่มันต้องเสื่องไว้ดีๆเสื่องไว้แนมไว้มันสิเอาไว้ใส่
เก็บรายละเอียดไปก่อนเนาะ
เออเก็บรายละเอียดไว้ว่ามันเอาไว้ใส่เขาก็ต้องแนมเฮาจังซั่นล่ะ
มันไปซ่อน
มันก็จังเห็น
ซ่อนแผนมันเนาะเมียนี่เนาะ
เออ
เอ
นั่นล่ะ
อว่ะแต่ว่านี่เจ้าหัวดีอีหลี
เฮ้ย
ลุงแสงบ่ธรรมดาเด้
เอ็นเอ็น เอ็น มาแล้วมาแล้ว
ว้ายเจ้าบ่เสียข่อยไปนี่
โอ้ยเฮ้ย
แล้วก็มื้อแลงนี่ข่อยสิเจ้าไปวางแผน
กูอยู่บ่ได้เลยเด้อกูอยู่บ่ได้เลยเด้อ
ข่อยสิวางแผนถ่าเจ้าเด้อ
ไปแล้ว
ช่วยกันเว้าช่วยกันเคลียร์ เฮามาเขียนกราฟไว้เลยว่าเฮาสิวางแผนจังได เนาะ เจ้า เจ้าคิดเฮาว่าเอาลองออกหัวคิดซอยกันแล้วมาวางเขียนเป็นแผนงานไว้เลยเขียนเป็นกราฟไว้เลยว่า ระดับที่หนึ่งสองสามสี่ต่อย้อนกันไปมันสิเออเฮ็ดเป็นทีมเวิร์ก <laughs> ซ่อนแผนเมียนี่จะว่าบ่ลูกแสง เออว่ะ ฮะ จะว่าผู้ข่อยบ่ลูกแสง
หืม วางแผนอีหยัง
ลูกแสงเด้
โอ้
เอามาจะถึงลูกแสงข่อยไปใส่สั
เอา ไอเอ็น เงินสองร้อยหันอยู่ในหมวกกันน็อกกันเงินอีหยัง
ลูกสองไว้
หันมาคุยกับข่อยเจ้าสิหันไปใส่
เอาลุงแสงไปใส่เขาถามนั่นแหม
ลุงแสนไปใส่สิเป็นหยังข่อยถามเจ้า
ก็คุย คุยกับลุงแสงอยู่ดีลุงแสงหายบับเลย เขาว่าอย่าง
เออ เงินสองร้อยในหมวกกันน็อกขนาด
เอา
เงินผู้ใด
หมวกกันน็อกไผ่
เอา หมวกกันน็อกไผกับหมวกกันน็อกเจ้าหั่นตัว
โอ้ โอ้ยเขาอันเก็บไว้เท่านั้นละยันเอาไปซื้อเลขเบิดจงไว้ยันตะกินสะดอกยันบ่มีกินบ่ได้เกียรติดึงออกมาโลดค่าให้เบิดนี่เจ้าของเขาจะไปซื้อเบอร์ซื้อเลขนู่นนี่นั่นอีก
แม่นบ่
นี่มันจะมีเกียรติไปซื้อแนวอยากแนวกินสะดอก
เออคันเป็นจังซั่นก็แล้วไป
เออจังว่าละ
คันเสียงอักแอกไว้นั่นนะยายข่อยฮู้นะ
เอ้าเจ้าของก็ฮู้อยู่ตลอดว่าแม่นติ
เอา วังกี้นี่เจ้าคุยหยังกันกับพ่อใหญ่แสง
โอ้
ว่าง
โอ้ย
เป็นตุเป็นตาเป็นคันเป็นตอน
เออจังว่านี่ยางก็ราคาบ่ดีปาล์มก็ราคาตกไว้ว่าเฮาสิเติมเพิ่มเติมยอดเฮาสิเอาปลูกหยังเพิ่มเติมเฮาก็ต้องวางแผนซะก่อนเฮาสิปลูกพริกหรือว่าเบิ่งไอ้เศรษฐกิจไอ้ช่วงนี้ ราคาพืชผลตัวใดมันเป็นราคาซะดอกสิปลูกเอามาลงทุนเบิ่งซะดอกก็เลยว่าต้องเขียนแผนผังไว้มันจะจบเจียมันจะบ่งบมันจังสิบ่ตายบานเดี๋ยวนี้หั่น
อืม เฮ้ยละอันนั้นเด้สนะมือนั่นมือนี่ปอกนั่นปอกนี่มองนั่นมองนี่คือว่ามีจังซี่สนะ
เออก็สิไถล็อกใดล็อกใดล็อกใดเอา รถใหญ่มากเกตออกเกตออกมันจะได้ปลูก วางพังไว้ผมจะปลูกหยังแน่นะ
เออเจ้านี่จับบ่ได้ไล่ว่าตายขั้นว่าท่านนี่เจ้านี่จังซี่นะ
เอาเอา บ่เห็นดีเห็นงามนะหมู่นี่เว้าอยู่นี่ฮะนะ
เออถ้าเป็นจังซี่ลีก็ดีอยู่ดอก
เออนั่นแหล้ว
ให้มีความคิดจังซี่นี่ ดีๆแน่บ่แม่นสิไปแต่ทางอื่น
เอาตลอดเลยเด้อนี่ในสมองนี่
หือ
บ่ธรรมดาเด้อเขาคิด บ่เสียงดังนี่ซื้อเจ้าของเลยบ่ได้ยิน
อุ้ยบ่ได้ยินเนาะข่อยมานั่งฟังอยู่ตั้งโดน
อยู่ไส เห็นแต่หัวตะมานี่
เฮ้ย เออคันเป็นจังซั่นน่ะก็แล้วไป
ดีแล้วเนาะ
เออ ฮู้จักว่าวางแผนเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ก็ดีอยู่ดอกข่อยบ่ได้ว่าดอกเอาสนะเงินสองร้อยหั่นข่อยสิไปซื้อแนวกินเด้อสนะเด้อ
เห็นไหมเห็นว่าข้อดีน่ะนะอัน
อืม เออก็แม่นอยู่
เงินพันยังอันไป ซื้อเนื้อมาเติมกินเองนะซื้อเนื้อจักสองสามโลเนี่ยยังเหลืออยู่บ่
เฮ้ยสิเหลือหยังข่อยก็เล่นไพ่เบิดแล้วไปละ
ว่าแล้วเห็นไหม ถ้าบ่ได้เงินสองร้อยเฮานี่จ้างบ่ได้กินหยังดอกมื้อแลงเนี่ย เห็นบ่ข้อดีบ่ล่ะบัดนี้
โอ้ย จับยังไงนะเอ็ม
เว้ยจักมันหยังดอก
ฮะ
วุ่นวายซะเหลือเกินกับเมียนี่
บุญมาอีหยังอีก
ยากแต่น้ำเงินน้ำทอง
บ่เอ้าว่าจังไดมื้อแลงวางแผนกันจังไดนี่
มัน
ก็อีพ่อกับเจ้านี่เป็นจังไดได้อยู่บ่เงิน คือได้ยินว่าเสียงเงินยางเสียงเงินปาล์มได้อยู่บ่
ก็ ได้แล้วเนาะ
บ่
แต่มันผิดหวังไง
ผิดหวังจังไดอีก
อันตรธานไปเลยเนี่ยฮะ
ฮะ
เสียความตั้งใจเลย
ปาดทั่วปานนั้นบ่ดูดิ
เออ
ปาด
เสียใจขนาดได้ยัง
เฮ็ดจังได๋บัดนี้เสียงจังไดมันก็เห็นเบิดเมียนี่
เบิดเท่านั้น
โอ้ยว่าพื้นที่พ่อนี่ก็เบิดมุงเสียงเลยเดี๋ยวนี้
ต้องว่าวางแผนกับเพิ่นอยู่นี่เที่ยวหน้าสิว่าจังใดอีกมันจะมีใจแผนได้จังสิพ้นมันสิได้อยู่นี่
บ่ โอ้ยอย่ามันดอกไปทำใจเนาะ
จังคิดแผนใหม่เนาะ
เออต้องวางแผนไหมต้องเอาเท่าไหร่ต้องให้ดีๆกว่านี้
ค่อยคิดเอาเนาะ ต้องคิดให้รอบคอบคนนี้คือว่า
แม่น
อืมอืมอืม
เอาเอาสลัดแล้วยันไป
เออเออเอาเอาเดี๋ยวไปหากินข้าวซะก่อน
ต้องบอกกันไหมไปไปไป เออ
เฮ้ยเสียความตั้งใจเลย